สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 23 กรกฎาคม 68 จ้า พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกฮ้อนอบอ้าวคัก อากาศอึมครึม แต่ก็ลมมาแต่ว่าก็ฮ้อนฮ้อนค่ะ คิดว่าฝนตกทางอื่นคักๆล่ะพี่น้อง แต่ว่าทางบ้านสาวบ้านนาบ่ตก งึดอยู่จ้ะว่าเป็นหยังคือบ่ตก 3 มื้อเป็นแบบนี้เลยจ้ะ ก็น่าสิตกมาให้ซุ่มให้เย็นแน่เนาะ ให้พอได้เข้าในนามีน้ำแน่จักหน่อย พอได้หว่านปอกหว่านปุ๋ยแน่ก็บ่ตกจีหีดนี่ จักเป็นจั่งใดค่ะ อากาศทางใดเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ ส่งข่าวแหน่เด้อค่ะ ถ้าฝนตกกะไหลมาทางบุรีรัมย์แน่จ้า แล้งคักแล้งแน่ค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะ เลข VIP แม่ใบบุญค่ะ มาเว้ามาฝากมาต้อนเป็นแนวทางเด้อค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแวะๆแวะๆสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจพร้อม เพราะตัวเลขแม่ใบบุญเป็นตัวเลขบอกบุญ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะ สร้างโบสถ์ให้แล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวสาวบ้านนาจะขึ้น ID Line QR Code เนาะค่ะ สแกนเนาะค่ะ ทางวัดได้โดยตรงเลยค่ะ 5 บาท 10 บาทได้บุญเบิดค่ะ ช่วยกันจ้ะ งวดว่างหันเลขทั้งเลข VIP เลขก็วิ่งเข้าแต่ล่างจ้ะ จับคู่พลาด ให้ 6116 ล่างออก 26 ไปจังสัน แต่วิ่งหมดเม็ดเดียวเพิ่นกะเข้าได้จ้ะ กะถือว่าเลขวิ่ง VIP แม่ใบบุญนี่สุดยอดสุดปังอยู่จ้ะ สายวิ่งสายรูด จับตาให้ดีๆ แล้วถ้าแม่นผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีตัวดัง หรือว่าผู้ใดมีเลขวิ่งแม่นๆเม็ดเดียวจั่งซี้จ้ะ สามารถเปรียบเทียบเนาะค่ะ นำมาประกบคู่ในเลขวิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวเพิ่นได้เลย ทุกงวดเนาะค่ะ เพิ่นจะให้บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว จับตาดีๆ ถือว่าเลขเพิ่นสถิติเดินดี หลุดกะน้อยจ้ะ สำหรับตัวเลข VIP คุณแม่ใบบุญจ้ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะ งวดเก่าก่อนว่าเป็นจังใดมาจังใดค่ะ แม่นว่า FC เพิ่นพลาด บ่ได้เบิ่งงวดเก่าวันที่ 16 นั่น บ่ได้เบิ่งพลาด สาวบ้านนากะหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนก่อน ก่อนสิไปเบิ่งงวดใหม่เนาะค่ะ เอ้า ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า ค่ะ อันนี้เป็นงวดเก่าพี่น้องจ้า งวดเก่าเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นให้มาวิ่งบนเนาะ หลุดจ้ะ แต่ว่าเลขล่างเข้าจ้ะ วิ่งไปที่ 6 ให้ 6116 ออก 26 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่ะ บ่เป็นหยัง สู้ต่อจ้ะ งวดนี้เพิ่นกะส่งมาแล้วจ้ะ ตามนี้ แต่เพิ่นก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์เด้อจ้ะนี่ค่ะ เลข VIP เนาะค่ะในงวดวันที่1สิงหา68จ้ะ เพิ่นให้เด่นบน2เนาะค่ะ วิ่งไปที่2ตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลเด้อค่ะ182เม็ดเดียวให้ตัดเลนเดี๋ยวสามานะจะไปเขียนใส่กระดาษตัดเลนให้เด้อพี่น้องจ้า สำหรับเลขล่างวิ่งไปที่9ตัวเดียวโคโลจ้ะ93กับ94โชคดีรับทรัพย์รวยๆอ้าวรวยๆจ้ะเพิ่นเลยว่าอันมาซอยเลี้ยงแมวแน่แมวจรจัดพี่น้องจ้ามาออกตรงกับวันพระพอดีเลยได้5ตัวนี่ค่ะ เพิ่นก็เลยเลี้ยงไว้เอาสาธุเด้อให้ โชคให้มันเนาะค่ะพอได้ส่ง ค่าอาหารแมวไปซอยเพิ่นจ้ะกะตามนี้เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ส่งสถิติเลขล่างมาให้เบิ่งอยู่เด้ค่ะ เลขล่างงวดบางหันก็ออกไปที่26งวดนี้มี3มี4มี9นะคะ เพิ่นได้จับให้94 49ค่ะ93 39หรือผู้ใดจะเวียนเอาในนี้ก็ได้ค่ะมี3ตัวนี่แต่ว่าสิเขียนตามที่เพิ่นส่งมาให้เด้อค่ะ ค่ะก็ตามนี้เด้อพี่น้องจ้าสำหรับตัวเลข VIP คุณแม่ใบบุญ จ้ะเดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้าแล้วก็เปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อม ตามนี้จ้าเลข VIP คุณแม่ใบบุญ1สิงหา68ค่ะ เด่นวิ่งบนไปที่2ฟันไปที่2ตัวเดียวโคโล182 82 18 12อันนี้สาบานาตัดให้แต่ว่าให้ไปกลับเนื้อค่ะ211 2112 1881แล้วก็8228 2882นี่สาบานาว่าเขาโครงการคนละครึ่งแท้แน่นอน จ้ะ จังได้กับเขาแท้ค่ะสำหรับเลขล่างวิ่งไปที่9เม็ดเดียว93และก็94จ้า93 94เน้นไปที่94เนี่ยงามไหลพี่น้องมักอยู่94จ้ะเอาเดี๋ยวเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่ง ค่ะ ตามนี้เลยจ้า ก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นเดินดีเด้อค่ะให้ตัวเดียวโคโลไปที่6ก็ออก26ค่ะแต่ว่าเลขบนพลาด บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวถ้าเลขวิ่งเม็ดเดียวสี่ก็น่า นำไปพิจารณาจอบซ้อมอยู่เด้อค่ะ FC หรือผู้ใดอยากร่วมบุญเนาะค่ะทางวัดที่เพิ่น เป็นสะพานเสียงตัวเลขเพิ่นนี่เป็นสะพานบุญเนาะค่ะ เอามาแบ่งปันเนาะค่ะให้ร่วมด้วยช่วยกัน สร้างโบสถ์ให้แล้วเนาะค่ะทางวัดมี ID Line ให้ก็คืออยู่หน้าช่องเนาะค่ะสาบนาปัก ID Line เนาะค่ะสแกน ร่วมด้วยช่วยกันได้เลยสแกน QR code นั่นแหละค่ะ5 บาท10 บาทได้เบิดค่ะสะสมแต้มบุญเอาเนาะค่ะก็ซอยกันสร้างให้แล้วค่ะโบสถ์บุญใหญ่เด้อพี่น้องจ้ะ เอาค่ะขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะเลข VIP แม่ใบบุญน้ำฝากว่าตอน FC แฟนช่องขอบบุญขอบคุณหลายๆกะขอให้ผลบุญนั่นเนาะค่ะหนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวย FC ให้มีโชคมีหมานค่ะแล้วกะแมวจรมาออกลูกอยู่บ้านเพิ่นก็ให้มีโชคมีหมานคือกัน ค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าหมาแมวมาสู่นี่มีโชคได้จ้ะ ค่ะสำหรับคนมักแมวอ่ะค่ะเอาตามนี้จ้าฟังให้จบฟังให้เข้าใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้า ถืกปิดกั้นจ้ะ บ่เห็น FC บ่เห็นไลน์ก็ทักมาอยู่ค่ะ ตามนั้นเด้อค่ะ ยังรอหลายเซียนหลายอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวสิรวบรวมลงมาให้เบิด ให้ครบให้เบิดจ้ะ เพราะว่ากะยังอีกหลายมื้อเนาะ นี่ก็วันที่ 23 หนึ่งค่ะ กะรอฟังเด้อค่ะ FC จ้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุขสุขคน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง